สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง Mangwan Movie นะครับไม่ได้ลงคลิปกันนานเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากผมเองนั้นติดงานนะครับ แล้วก็ทำช่องเล่าเรื่องผีด้วย ชื่อช่องว่าเรื่องสยอง 12 ค่ำนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกัน ซึ่งวันนี้เองนะครับ ผมมีภาพยนตร์ที่อยากจะนำเสนอ เป็นภาพยนตร์ที่อิงมาจากเรื่องจริง มีชื่อเรื่องว่าทีมเงาอัจฉริยะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ก็มาติดตามรับฟังกันเลยครับ โดยเริ่มเรื่องนะครับ เราจะได้รู้จักกับแคทเธอรีนในวัยเด็ก ซึ่งเธอเองนั้นก็เป็นเด็กผิวสีครับ มีความสามารถด้านการคำนวณเป็นอย่างมาก และโดดเด่นมากในห้องเรียน จนครูมีมติเรียกผู้ปกครองมาเรียกพบครับผม พร้อมมอบเงินสนับสนุนให้ทางแคทเธอรีนนั้นไปเรียนอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะโรงเรียนแห่งนี้นั้น อาจจะทำให้เธอก้าวหน้าได้ช้ากว่าความเป็นอัจฉริยะของเธอนั่นเองครับ เวลาผ่านไปกว่า 30 ปี ตอนนี้แคทเธอรีนนั้นก็ได้มีเพื่อนสนิทอีก2คนครับ ชื่อว่าโดโรธีและแมรี่ ซึ่งเป็นสาวผิวสีทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเธอทั้ง3นั้นกำลังจะไปทำงานที่นาซาแต่รถดันมาเสียซะก่อน ตำรวจที่ผ่านมาพอดีครับ ก็เลยเข้าอาสามาช่วยดูให้ ทั้ง3เองนั้นก็กลัวจะไปทำงานไม่ทัน ตำรวจเองก็อาสาจะนำทางไปให้ครับ แบบว่าขับรถนำทางและเปิดบ่อให้นั่นเอง ทั้ง3ก็เลยสามารถซิ่งรถแบบ VIP โดยมีตำรวจนำทางให้อย่างหรูๆกันเลยทีเดียว จนถึงนาซาได้ทันเวลานั่นเองครับ ซึ่งในยุคนั้นนาซากำลังเกิดปัญหาหนักนะครับ เพราะทางรัสเซียเองเนี่ยกลับเป็นชาติแรกที่ปล่อยยานดาวเทียมสู่วงโคจรได้ก่อนอเมริกา ทั้งที่ทางอเมริกานั้นนะครับ ก็ได้ทำการก่อตั้งกระทรวงเทคโนโลยีอวกาศอย่างนาซามาก่อนแท้ๆ แต่ยังไม่สามารถส่งยานขึ้นไปสู่วงโคจรได้ โดยฮันนะครับผมผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างของนาซานั้น จึงเร่งหารือกับทีมงานครับ โดยอยากจะจัดยานบินขึ้นไปบินให้ได้ โดยได้บอกกับทีมงานว่า ผมอยากได้นักคณิตศาสตร์ฝีมือดีๆ ไปช่วยหาให้ผมหน่อยก็แล้วกัน ว่าแล้วนะครับวิเวียนเนี่ยก็ได้อาสาไปหาให้ ซึ่งเป็นพนักงานที่อยู่ทางตึกด้านตะวันตกนั่นเองครับ เพื่อไปหาทีมงานมาเพิ่ม จึงได้ไปขอให้โดโรธีนะครับช่วยจัดหาให้หน่อย โดยโดโรธีนั้นก็ได้แนะนำแคทเธอรีนให้รู้จักครับ บอกว่าไม่มีตัวเลขใดที่เธอคนนั้นคำนวณไม่ได้ เธอคือมือดีที่สุดของเราในตอนนี้ พอวิเวียนได้ฟังเช่นนั้นครับก็โอเคเลยบอกว่าให้เธอไปทำงานในวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นกัน จากนั้นครับวิเวียนก็ออกมาจากห้อง โดโรธีนั้นก็บอกว่าเขาเองนั้นก็ไม่อยากจะพูดมาก แล้วก็ไม่อยากจะนำเสนออะไรมากด้วยนะ แต่ไม่ทราบว่าได้พิจารณาเรื่องของใบสมัครการเป็นหัวหน้าให้เขาบ้างหรือยัง วิเวียนเองก็บอกว่า ก็ยังนะและคงยังไม่ใช่ตอนนี้ด้วยเช่นกัน แต่จะตอนไหนล่ะคะ คือทุกวันนี้ดิฉันทำงานยากมาก ทำงานในส่วนของหัวหน้าหน่วยงานตลอด แม้จะเป็นรักษาการก็จริง แต่ดิฉันทำงานไม่เคยทำให้งานเสีย และผู้คนเองนั้นก็ไม่มีหัวหน้าให้ดิฉันด้วยพอดิฉันทำเรื่องอะไรที่ต้องการพิจารณา พวกคุณก็แจ้งว่าจะต้องรอหัวหน้าหน่วยมาเซ็นก่อน ซึ่งแน่นอนว่าแผนกเรามันไม่มีหัวหน้าหน่วย ดิฉันเลยจะทำอะไรมากไปกว่านี้ก็ไม่ได้ วิเวนก็โอเคนะ เดี๋ยวฉันจะลองดูให้อีกทีหนึ่งกันแล้วกัน ส่วนทางด้านของแมรี่เองครับ เขาเองก็มาดูงานทางด้านวิศวกรรม ซึ่งเธอเองนั้นก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งมากๆด้วยเช่นกันครับผม โดยคนในแผนกก็ถามว่าทำไมคุณไม่ลองเข้ามาสมัครทำงานตำแหน่งวิศวกรซะเลยล่ะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากทำนะ ฉันเคยสมัคร แต่เขาบอกว่าเขารับเฉพาะคนที่จบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งนั้น ซึ่งที่นั่นเขาไม่รับคนผิวสี นั่นหมายความว่าฉันโดนปิดโอกาสไปอย่างถาวรนั่นเอง เพื่อนๆครับเลยยุให้เธอเนี่ยลองไปฟ้องศาลดู อย่างน้อยๆเนี่ยก็ลองสู้กันดูสักตั้งนั่นเองครับ แคทเธอรีนครับ วันถัดมานั้นได้ย้ายมาทำงานในหน่วยวิจัยกลางนาซาเป็นวันแรก โดยโดนพนักงานหลายๆคนมองครับผม เพราะนางเนี่ยเป็นพนักงานคนเดียวนะครับที่เป็นสาวผิวสีในที่นั้น ซึ่งฮันก็ขอให้เธอช่วยคำนวณตรวจสอบตัวเลขบางอย่างให้จากพนักงานคนหนึ่ง แต่พนักงานคนดังกล่าวนั้นนะครับ ได้นำปากกาหมึกสีดำแต้มลบข้อความสำคัญปิดไปสมิดเลยทีเดียว โดยได้ให้เหตุผลว่าเธอไม่มีสิทธิ์รู้ข้อมูลตรงนั้น พอเธอได้ทำไปได้ไม่นานครับ ก็รู้สึกปวดท้องขึ้นมา และในอาคารแห่งนั้นก็ได้มีการแบ่งแยกห้องน้ำครับ ไม่มีห้องน้ำสำหรับคนผิวสีทำให้เธอนั้นต้องวิ่งไปกว่า 500 เมตรนะครับ ไปทางตึกตอนใต้ เพื่อได้เข้าห้องน้ำดังกล่าวนั่นเองครับ ก่อนจะวิ่งไปกลับมาทำงานอยู่เป็นประจำ แม้กระทั่งกระติกน้ำร้อนครับก็ยังโดนมอง เพราะเธอนั้นไม่สามารถใช้ของส่วนกลางกับคนผิวขาวได้ แคทเธอรีนเองนั้นนะครับโดนทำงานในวันแรกเนี่ยก็ต้องเลิกดึกมากๆเลยด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะเสียเวลาในการวิ่งไปเข้าห้องน้ำและการแก้โจทย์นะครับผมทางคณิตศาสตร์ที่มีการปกปิดข้อมูลสำคัญไว้ทำให้เธอนั้นต้องไปหาข้อมูลแก้สมการเพิ่มอย่างล่าช้าเลยทีเดียว เมื่องานเสร็จครับก็เลยนำไปส่งให้ฮันนะครับฮันก็เลยบอกว่าโยนข้อมูลนั้นทิ้งลงถังขยะได้เลย งานเรามันต้องไว และเธอก็ไม่สามารถแก้โจทย์ได้ทันเวลา โจทย์ใหม่ๆที่เราเข้ามานั้นก็มีอยู่เรื่อยๆ จะทำให้ตัวแปรนั้นมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ข้อมูลที่เธอทำมานั้น มันก็ล่าช้าและก็ล้าสมัยไปแล้ว กลับบ้านได้แล้วนะแคทเธอรีน เมื่อเธอได้ฟังเช่นนั้นครับ เธอก็เดินกลับมาที่รถ เพื่อนๆของเธอนั้นก็รออยู่ แล้วก็กลับบ้านด้วยกัน โดยแต่ละคนก็ได้ระบายความในใจกับเรื่องที่พบเจอมาในแต่ละวันให้ฟังกันนะครับ และแล้วเมื่อแคทเธอรีนถึงบ้านครับ ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับแม่และลูกๆก่อนจะเข้านอน เพื่อเตรียมไปโบสถ์ในวันรุ่งขึ้นนั่นเองครับ ในวันถัดมาครับเมื่อทั้ง3คนไปโบสถ์นะครับตัวของแมรี่ก็เชียร์ให้แคทเธอรีนนั้นได้รู้จักกับจิมนั่นเองครับเป็นนายทหารหนุ่มที่อยู่บนเวทีเขาดูดีและมีประวัติที่ดีมากและดูเขาจะชอบเธอด้วยนะตัวของแมรี่และโดโรธีนั้นก็ช่วยกันเชียร์นะครับจนทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้รู้จักกันและเหมือนทั้งคู่เนี่ยเหมือนจะเริ่มต้นด้วยดีนะครับแต่พอรู้ว่าแคทเธอรีนนั้นทำงานให้นาซาจิมก็พูดเหยียดๆว่าเธอเองนั้นก็เป็นแค่คนผิวสีเราจะทำอะไรที่นั่นได้นักหนา แคทเธอรีนได้ฟังเช่นนั้นครับก็รู้สึกว่าเหมือนโดนเหยียดขึ้นมาทันทีเธอก็บอกว่าฉันทำได้และฉันก็ไม่แคร์ใครด้วยก่อนที่จะเดินหันหลังจากกันด้วยความรู้สึกที่ติดลบนั่นเองครับ วันหนึ่งครับทางคณะนักบินอวกาศครับได้เดินทางมาดูงานที่ศูนย์วิจัยนาซาเหล่าพนักงานก็ยืนต้อนรับกันครับโดยมีการแบ่งกลุ่มคนผิวขาวผิวดำอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนักบินก็ทักทายคนผิวขาวก่อนเลยครับก่อนที่จะถูกต้อนเข้าไปในโรงบินครับผมซึ่งดูเหมือนว่าทางทีมงานนั้นไม่อยากให้นักบินเนี่ยไปวุ่นวายกับคนผิวดำครับผมแต่นักบินกลับไม่สนใจครับเดินเข้าไปทักทายสาวๆอย่างเป็นมิตรทำให้สาวๆผิวดำนั้นต่างประทับใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวและในวันนั้นครับที่ทำงานของแคทเธอรีนนั้นเธอได้ถูกคัดแยกเครื่องต้มน้ำระหว่างคนผิวขาวกับคนผิวดำอีกแล้วแถมยังได้รับข้อมูลที่ต้องแก้ด้วยการทาสีดำปิดทับมาอีกแล้วด้วยเช่นกันแต่หนนี้เธอลองส่องกับแสงดูครับและพบว่ามันสามารถอ่านได้ทำให้เธอนั้นลองตั้งโจทย์ตามสมมติฐานครับและก็สามารถค้นพบวงโคจรที่มีการคำนวณว่าเป็นไปได้ขึ้นมานั่นเองครับเมื่อฮันรู้เข้าครับจึงเรียกเธอไปสอบสวนทันทีว่าเธอนั้นเป็นสายลับของรัสเซียหรือไม่ทำไมเธอถึงรู้พิกัดน้ำหนักหรือชื่อตัวเลขที่ไม่มีคนรู้ได้แคทเธอรีนก็บอกว่ามันจะไปยากตรงไหนก็แค่ส่องกับแสงก็เห็นแล้ว คุณเองก็อยากได้งานที่ไวที่ทันการแต่คุณเองนั้นกลับปกปิดข้อมูลที่ฉันที่ควรจะได้รับทำให้ฉันทำงานยากขึ้นกว่าเดิมไม่รู้กี่เท่าพอฉันทำงานเสร็จมันก็กลายเป็นข้อมูลเก่าที่คุณเองนั้นขอให้ฉันโยนทิ้งลงถังขยะในทุกๆวันเรื่องง่ายๆแค่นี้พวกคุณยังเคลียร์ให้ดิฉันไม่ได้และจะคิดการใหญ่ๆไปไกลมากกว่านี้ได้อย่างไร หันถึงกับสตันเลยทีเดียวครับแล้วก็โอเคถือว่าเธอไม่ใช่สายลับแล้วก็บอกพนักงานว่าต่อไปนี้ไม่ต้องถมดำข้อมูลให้เธออีกแล้วนะเดี๋ยวนะหัวหน้านั่นข้อมูลสำคัญนะ ผมไม่สน ผมแค่อยากหาวิธีบินขึ้นไปวงโคจรให้ได้ไวที่สุดถ้าคุณคิดว่าคุณทำเองได้มันก็ควรจะจบที่คุณแล้วดังนั้นทำตามที่ผมบอกซะวันหนึ่งครับขณะที่โดโรธีเองนั้นนะครับพาลูกชายไปที่ห้องสมุดประชาชนนะครับผมเขาก็พบกลุ่มคนที่ต่อต้านยกเลิกการเหยียดสีผิวครับผมโดยโดโรธีเองนั้นก็พาลูกๆเลี่ยงไปจนถึงห้องสมุดนั่นเองครับเมื่อไปถึงครับผมก็ได้อ่านหนังสือเพียงครู่เดียวรปภ.ก็ไล่ออกไปครับเพราะบอกว่าที่นี่คนผิวสีไม่สามารถเข้ามาใช้งานได้เพราะว่าที่นี่นั้นเข้าได้เฉพาะคนผิวขาวเท่านั้นเองทำให้โดโรธีนั้นครับรู้สึกอาการไม่พอใจและพาลูกเดินออกมาและบอกลูกว่าอย่าไปใส่ใจเลยแม่หยิบหนังสือมาแล้วจ้าลูกเห็นเช่นนั้นครับก็เลยบอกว่านี่มันขโมยมาไม่ใช่หรือแม่ ก็ช่วยไม่ได้เขาทำกับเราก่อนนี่นาเนาะและแล้วนะครับก็เปิดอ่านหนังสือดูเป็นหนังสือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับเพราะว่าโดโรธีเองนั้นตอนนี้กำลังสนใจเครื่อง IBM ที่กำลังเข้ามาคำนวณแทนคนในอนาคตอันใกล้นั่นเองครับจากนั้นตกเย็นสามสาวเลยไปงานปาร์ตี้ร่วมกันทุกคนกำลังเต้นรำกันอย่างสนุกสนานครับผมแต่แล้วก็มีข่าวแทรกเข้ามานะครับได้แจ้งว่าตอนนี้ทางรัสเซียสามารถส่งคนขึ้นไปอวกาศได้แล้วทำให้งานปาร์ตี้ถึงกับก่อยกันเลยทีเดียวฉันว่าฉันมีงานต้องทำแล้วนะแคทเธอรีนเองนั้นได้กล่าวกับจิมเช่นกันครับซึ่งวันถัดมาครับฮันเองนั้นได้เรียกประชุมทุกคนครับบอกว่าจากวันนี้ไปเราจะอยู่กันจนดึกจนกว่างานจะคืบหน้าและเห็นภาพได้ให้ทุกคนโทรบอกที่บ้านได้เลยว่าต่อจากนี้ไปเราจะทำงานกันมากขึ้นทำงานกันหนักขึ้นพอพวกเราทุ่มเทกันแค่ไหนก็ยังเหมือนไล่ตามรัสเซียไม่ทันคิดแล้วมันน่าตลกไหมที่เราวิ่งแข่งอยู่อันดับที่2โดยมีนักวิ่งแข่งเพียงแค่2คนเท่านั้นไปซะไปโทรบอกที่บ้านและผมก็โทรบอกด้วยเช่นกันพูดจบครับเขาก็โทรบอกทางบ้านทันทีโดยพนักงานทุกคนครับก็เริ่มโทรไปบอกที่บ้านด้วยเช่นกันแต่ดูเหมือนว่างานก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยแม้แต่น้อยทุกครั้งที่กระสวยขึ้นไปก็ระเบิดกลางท้องฟ้าทุกทีไปนั่นเองครับ วันหนึ่งโดโรธีนั้นนะครับได้เข้าไปห้องคอมพิวเตอร์ IBM ครับผมซึ่งตอนนี้จะว่าไปแล้วยังไม่มีคนตั้งค่าระบบเครื่องได้เลยด้วยซ้ำไปแต่สุดท้ายแล้วโดโรธีก็พบว่าเครื่องดังกล่าวนั้นมันตั้งค่าผิดไว้นั่นเองเธอจึงสามารถปรับให้เครื่องมันทำงานได้ในที่สุดนั่นเองครับ และบ่ายวันนั้นเองฮันเองนั้นก็อยากจะให้ตัวของแคทเธอรีนครับมาช่วยงานด่วนแต่ไม่เข้าใจว่าเธอหายไปไหนนักหนาเธอหายไปวันวันหนึ่งเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว ใครรู้บ้างถ้าใครรู้บอกผมหน่อยและก็ถ้าเธอมาตามเธอมาพบผมด้วย ไม่นานครับแคทเธอรีนก็กลับมาครับผมฮันก็ออกมาตะคอกใส่ทันทีคุณหายไปไหนมาทำไมคุณทิ้งหน้าที่ตัวเองวันละหลายนาทีแบบนี้ทุกครั้งที่ผมอยากจะให้คุณมาช่วยงานผมแทบไม่เคยเจอคุณที่โต๊ะเลยแคทเธอรีนบอกว่าตึกนี้ไม่มีห้องน้ำสำหรับดิฉันฮัทก็ไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่ายังไงครับ ห้องน้ำไงคะที่นี่ไม่มีห้องน้ำของคนผิวสีคุณรู้ไหมทุกครั้งที่ฉันจะเข้าห้องน้ำจะต้องเดินทางไปที่อาคารตอนใต้ซึ่งเป็นอาคารของพวกคนผิวสีอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ500เมตรและกฎของที่นี่ผู้หญิงต้องใส่กระโปรงใส่ส้นสูงและห้ามขี่จักรยานฉันทำได้แค่ต้องวิ่งไปต้องวิ่งไปทั้งหอบงานไปด้วยบางครั้งฝนตกต้องวิ่งไปแบบนั้นทั้งไปและกลับเพราะที่นี่ไม่เอื้ออะไรให้ฉันเลยห้องน้ำคนผิวสีอย่างฉันก็ไม่สามารถเข้าใช้ได้แม้กระทั่งกาน้ำร้อนก็ยังต้องแบ่งแยกให้ฉันคุณอยากได้งานฉันก็ทำงานให้แต่ใครใครเคยเห็นหัวฉันบ้างถ้าคุณไม่พอใจฉันก็บอกฉันมาฉันจะได้ไปคำพูดของแคทเธอรีนครับเล่นเอาทุกคนเนี่ยเวอร์กันยกใหญ่เลยทีเดียวว่าทำไมเธอนั้นถึงกล้าพูดออกมาครับฮันเองครับว่าแล้วก็เดินปรี่ไปที่ห้องน้ำทันทีครับจากนั้นก็คว้าท่อนเหล็กเนี่ยฟาดไปที่ป้ายห้องน้ำครับฟาดฟาดฟาดจนมันหักลงมาครับผมทุกคนมองด้วยความไม่เข้าใจครับว่าฮันเองทำอะไร จากนี้ห้องน้ำก็คือห้องน้ำไม่มีแยกสีผิวไม่มีแยกชนชั้นที่นี่นาซาพวกเราฉี่สีเดียวกันและนี่ก็สามารถทำการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวของแคทเธอรีนได้เธอจึงรู้สึกดีขึ้นมาทันทีครับผม และจากนั้นไม่นานนาซาก็สามารถส่งนักบินบินขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศโลกได้อย่างสำเร็จครับผมสร้างความยินดีให้กับประเทศชาติได้เป็นอย่างมากโดยประธานาธิบดีได้กล่าวว่าเป้าหมายต่อไปเราจะนำมนุษยชาติก้าวสู่วงโคจรของโลกและสู่ดวงจันทร์ให้ได้ซึ่งเป็นข่าวหน้าหนึ่งไปทั่วประเทศส่งผลให้พนักงานทุกคนต่างยินดีสู่ชัยชนะในครั้งนี้นั่นเองครับ ส่วนทางแมรี่เองนั้นก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการทางศาลครับผมเพื่อขอสิทธิ์ในการเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งโดยศาลเองนั้นก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่ามีกฎระเบียบเรื่องของการใช้พื้นที่ของคนผิวสีอยู่แต่แมรี่ก็บอกกับศาลว่ารู้ไหมคะว่าเราสามารถเป็นชาติแรกที่ขึ้นสู่ดวงจันทร์ได้เราจะเป็นชาติแรกที่คนพูดถึงไปอีกนานและต่อจากนั้นไม่ว่าใครจะขึ้นไปก็แทบจะไม่มีความหมายอะไรมากไปสักเท่าไหร่ยังไงยังไงชาติแรกหรือกลุ่มแรกจะได้รับการพูดถึงไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นคดีแรกที่อาจจะทำให้ทุกคนนั้นจำท่านได้ว่าท่านคือคนแรกที่ปลดล็อกให้กับคนผิวสีได้เรียนที่นี่ได้คุณคิดว่ามันจะมีความสำคัญในการตัดสินไหมกับชื่อเสียงของท่านที่เป็นท่านแรกที่สามารถทำให้ดิฉันเป็นนักศึกษาผิวสีคนแรกได้ด้วยเช่นกันเรียกได้ว่าหยอดคำหวานจนศาลเนี่ยครับผมยิ้มหวานเลยทีเดียวศาลก็เลยตัดสินว่าให้เธอเรียนได้แต่ให้เรียนเฉพาะภาคค่ำเท่านั้นก่อนนะและนั่นจึงทำให้แมรี่ครับผมสามารถเข้าศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยชั้นนำได้และเป็นนักศึกษาผิวสีคนแรกของโลกเลยก็ว่าได้ด้วยเช่นกันครับต่อมาครับผมทางแคทเธอรีนเองนั้นพบว่าเธอมีปัญหาเกี่ยวกับข้อมูลการประชุมครับผมมันมีการประชุมเกี่ยวกับการคำนวณองศาทิศทางและแนวดิ่งของยานอยู่แทบทุกวันเรียกได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนวันต่อวันเลยก็ว่าได้กว่าข้อมูลจะถึงแคทเธอรีนนั้นก็กลายเป็นข้อมูลเก่าซะแล้วทำให้เธอไม่สามารถหาคำตอบได้อย่างถูกต้องและชัดเจนต่องานได้ตัวเธอเองนั้นก็อยากจะขอเข้าร่วมประชุมด้วยเช่นกันแต่ลูกน้องของฮัทก็ห้ามไว้ครับและบอกว่าในรายงานนั้นไม่ต้องใส่ชื่อคนคำนวณมาด้วยก็ได้ประมาณว่ากลัวแคทเธอรีนจะได้หน้านั่นเองครับแล้วก็ไม่อยากให้เธอนั้นเข้าร่วมประชุมด้วยและนั่นทำให้ในแต่ละวันของการประชุมนั้นจะมีการแชร์ข้อมูลต่างๆนานาจึงทำให้แคทเธอรีนนั้นได้ข้อมูลที่ช้าและเก่ากว่าทุกๆวันเสมอเธอเองนั้นก็ร้องขอลูกน้องฮันครับผมว่าเธอเองนั้นอยากจะขอเข้าร่วมประชุมด้วยซึ่งในขณะเดียวกันครับตัวของโดโรธีเองนั้นกำลังอยู่ในห้องคอมนะครับผมไม่นานก็มีพนักงาน IBM เข้ามา2คนครับเฮ้เฮ้เฮ้คุณมาทำอะไรในที่นี้เนี่ยเครื่องนี้มันแพงมากนะคุณจะมาทำอะไรมั่วซั่วไม่ได้นะโดยที่โดโรธีบอกว่าเธอคือรักษาการของฝ่ายงานสนับสนุนทางตึกตะวันตกนั่นเองครับแต่แล้วก็มีพนักงานคนหนึ่งมองที่หน้าจอพระเจ้าไหนว่าเครื่องนี้มันเสียไงทำไมตอนนี้มันทำงานได้แล้วคุณเป็นคนทำเหรอโดโรธีใช่ฉันทำเองค่ะเพราะบางอย่างมันไม่ถูกต้องแต่ดิฉันจัดการให้หมดเรียบร้อยแล้ว วันถัดมาครับฮัทกับลูกน้องเองครับกำลังจะเข้าประชุมครับผมโดยตัวของแคทเธอรีนนั้นก็มาส่งรายงานที่ทำไว้เมื่อวานและบอกว่าขอเข้าไปด้วยได้ไหมได้โปรดล่ะฉันจะได้ทำงานได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วกว่านี้ครับผมฮันก็เดินเข้ามาถามทันทีเลยครับว่ามีปัญหาอะไรกันแคทเธอรีนก็บอกว่าฉันได้ข้อมูลที่ล่าช้าในทุกๆวันที่มีการปรับเปลี่ยนหลังการประชุมจบฉันอยากจะเข้าไปร่วมฟังด้วยอย่างน้อยๆฉันจะได้ทำงานของฉันได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วมากขึ้นและคนที่เป็นหัวหน้าอย่างคุณก็น่าจะรู้ว่าควรจะทำอย่างไรนี่มันคือการกดดันฮันชัดๆครับผมแน่นอนว่าฮันจึงยอมใจอ่อนโอเคตามผมมาอยู่ข้างๆผมนะและเงียบๆไปด้วยล่ะ เมื่อเข้าสู่การประชุมครับทุกคนก็มองแคทเธอรีนอย่างสงสัยว่าเธอเข้ามาทำไมอ๋อเธอเป็นพนักงานคำนวณของผมเองครับผมก็เชิญเธอมาฟังด้วยนะครับผมนะเชิญประชุมกันต่อได้เลยครับ ทีนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของการคำนวณวงโคจรว่าทำไมมันถึงมีการปรับเปลี่ยนที่ล่าช้าและเราจะได้ชุดคำนวณที่ถูกต้องเมื่อไหร่และอย่างไรฮันเองก็มองไปที่แคทเธอรีนครับและบอกว่าก็ แคทเธอรีนไปแสดงให้เขาดูหน่อยสิ ซึ่งแน่นอนว่าคำพูดนั้นครับแม้แต่ตัวของฮันเองครับก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าแคทเธอรีนนั้นเดินออกไปเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าแต่เธอนั้นก็สามารถคำนวณสูตรและวิเคราะห์ตัวเลขได้อย่างน่าเหลือเชื่อกันเลยทีเดียวและลงตัวเป๊ะจนทุกคนบอกว่าถูกต้องเราได้ชุดข้อมูลที่ถูกต้องมากๆเล่นเอานักบินอวกาศที่เข้าร่วมประชุมครับถูกใจตบมือกันเลยทีเดียวมีแต่ลูกน้องของฮันนะครับที่รู้สึกว่าโดนแย่งผลงานไปเต็มๆและก็ซึ้งๆหน้าด้วยเช่นกัน ตัดมาที่ห้องคอมครับตอนนี้มันสามารถทำงานได้อย่างเหลือเชื่อและรวดเร็วมากๆฮัทเองก็ถามว่าใครเป็นคนเซตระบบนี้ทางทีมงานบอกว่าเธอชื่อโดโรธีครับทำงานอยู่ที่ตึกตะวันตกฮัทเลยบอกว่าให้จัดเตรียมทีมงานมาทำงานทันทีโดยวิเวียนเองนั้นก็ได้เข้าไปคุยกับโดโรธีครับว่าจะขอให้เธอนั้นมาช่วยงานฝ่ายคอมพิวเตอร์สักหน่อยซึ่งโดโรธีก็ถามว่าจะให้ทำงานประจำหรือแค่ชั่วคราวล่ะ วิเวียนเองก็รู้สึกไม่พอใจครับผมที่ทำไมจะต้องมาต่อรองด้วย ก็งานนั้นเป็นงานที่ยากมากๆที่ฉันทำคนเดียวไม่ได้และถ้าเกิดฉันจะทำฉันก็ต้องเอาทีมงานฉันไปทั้งหมดและควรจะเป็นงานประจำแต่ถ้าคิดว่าไม่ฉันก็คงรับงานนี้ไม่ได้เช่นกัน เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับโดโรธีถือแต้มต่อกันเลยทีเดียววิเวียนเองก็ต้องยอมตามนั้นครับโดโรธีครับเลยไปตามสาวๆผิวสีทั้งห้องเพื่อเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพนักงานในห้องคอม IBM ทันทีเรียกได้ว่าเธอนี่รักเพื่อนพ้องซะจริงนั่นเองครับในคืนนั้นทางแมรี่เองก็ได้เดินทางไปเรียนมหาวิทยาลัยในภาคค่ำในคืนแรกและหลายคนมองเธอด้วยความประหลาดใจครับผมแต่นั่นก็เป็นหนทางของก้าวแรกสู่การเป็นวิศวกรหญิงผิวสีคนแรกของนาซาก็ว่าได้ ส่วนโดโรธีเองก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าวิเวียนสักเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วนั้นโดโรธีเองนั้นก็ไม่ได้ถือโทษโกรธวิเวียนแต่อย่างใดครับผมและเข้าใจว่าเธอเองนั้นก็ทำตามกฎระเบียบทั้งคู่ก็เลยเหมือนว่าจะปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันโดโรธีเองครับก็ยิ้มให้กับวิเวียนทุกครั้งนะครับและทั้งคู่ก็เหมือนจะเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันส่วนสาวแคทเธอรีนเองนั้นก็ได้กลับไปบ้านและพบว่า จิมชายหนุ่มของเขานั้น วันนี้มาขอเขาแต่งงานด้วยเช่นกันเรียกได้ว่าทั้งสามสาวนั้นต่างพบความสุขในค่ำคืนอันแสนวิเศษนี้ไปพร้อมๆกันนั่นเองครับ ไม่นานฮัทก็เรียกแคทเธอรีนมาพบครับ และบอกว่า ผมไม่อยากจะบอกในสิ่งที่ผมไม่อยากบอก ว่าตอนนี้งานก็ลุล่วงไปได้มากแล้ว มากพอที่เราจะสามารถเดินต่อได้อีกไกลเลยทีเดียว และขอขอบคุณแคทเธอรีนมากที่เข้ามาช่วยงานนี้ และขอแสดงความเสียใจด้วย ที่เราจะต้องลดอัตราคนลง หวังว่าคุณคงจะเข้าใจนะ เพราะเรามีคอมพิวเตอร์ที่สามารถเข้ามาคำนวณได้แล้ว เทคโนโลยีมันก้าวหน้าขึ้นมากเรื่อยๆ และจะต้องทำงานที่รวดเร็วมากขึ้น หวังว่าคุณคงจะเข้าใจนะแคทเธอรีน แคทเธอรีนก็เข้าใจครับ แต่ก็พยายามเก็บอาการ และนั่นก็ทำการกล่าวลาฮันและขอให้โชคดี จากนั้นเธอก็ออกมาเก็บของที่โต๊ะครับ โดยมีเลขาของฮันได้นำของขวัญมาให้ครับ บอกว่าฮันได้บอกว่าให้ฉันเอาสิ่งนี้มามอบให้เธอมาลองเปิดดูแล้วครับ พบว่าเป็นสร้อยไข่มุกนั่นเอง แคทเธอรีนจึงยิ้มออกครับผม ก่อนที่จะเก็บของออกไป และย้ายตัวเองไปทำงานที่ตึกตะวันตกทันที เวลาผ่านไปไม่นานก็ถึงเวลาสำคัญที่วันนี้จะทำการส่งนักบินบินสู่ชั้นบรรยากาศ โดยก่อนจะบินอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า มีการตรวจพบวิถีวงโคจรที่ผิดพลาด ซึ่งอาจจะทำให้นักบินไม่สามารถบินกลับเข้ามาได้ นี่น่ะเหรอ ผลคำนวณจากคอมพิวเตอร์ สุดท้ายก็ได้ผลที่ผิดพลาดเนี่ยนะ ฮัทก็เริ่มหัวเสียครับ และไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จึงโทรไปแจ้งนักบินว่า ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องของวิถีโค้งคำนวณ ให้รอก่อนนะ นักบินก็บอกว่า แล้วทำไมไม่ให้เธอคนนั้นมาคำนวณให้ผมล่ะ ถ้าเธอคนนั้นบอกว่าผมบินได้ ผมก็จะบินทันที ฮันไม่ได้ยินเช่นนั้นครับ ก็ให้พนักงานคนหนึ่งเนี่ยวิ่งเอาชุดตัวเลขนี้นะครับผมไปให้แคทเธอรีนที่อยู่อาคารทางด้านตะวันตกทันทีด้วยเช่นกัน พนักงานครับก็รีบวิ่ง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 ไปถึงที่ทำงานของเหล่าสาวผิวสีครับ และบอกว่าตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องของการคำนวณ ฮันอยากให้เธอช่วยหน่อย แคทเธอรีนครับไม่รอช้ารีบคว้ามาตรวจสอบทันที ไม่นานเธอทำเสร็จก็หอบเอกสารไปที่ห้องทำการบินทันทีด้วยเช่นกัน ซึ่งตอนนี้นักบินก็เริ่มไม่สบายใจแล้วครับ เพราะผลการคำนวณนั้นยังไม่สามารถแจ้งออกมาได้ พยายามโทรสอบถามก็ยังไม่ได้คำตอบกลับมา จนแคทเธอรีนมาถึงครับผม และได้มีการปรับเปลี่ยนที่แผงควบคุม และแจ้งพิกัดตัวเลขใหม่ พร้อมกับบอกนักบินว่าชุดคำนวณตัวเลขถูกต้องแล้ว แคทเธอรีนเธอมาตรวจสอบให้เองนะนักบินถึงกับยิ้มออกเลยทีเดียวครับเพราะมั่นใจในตัวเลขของแคทเธอรีนมาก จากนั้นก็รีบขึ้นเครื่องทันทีด้วยเช่นกัน ไม่นานกระสวยอวกาศก็ทะยานสู่นอกโลกด้วยวิถีวงโคจรที่ถูกต้อง และทำให้นักบินนั้นสามารถบินรอบโลกได้ในระดับวงโคจรได้อย่างสำเร็จและสวยงามมากๆ และก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าเมื่อนักบินบินครบรอบวงโคจรแล้วนั้นจะสามารถลงมาได้หรือไม่ ซึ่งในวันนั้นวิเวียนเองนั้นก็ได้นำจดหมายมาให้โดโรธีครับ และบอกว่าฉันหวังว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณต้องการ และนั่นก็คือหนังสือปรับเลื่อนตำแหน่งนั่นเองครับ โดยโดโรธีตอนนี้ได้เป็นหัวหน้าฝ่ายงานคอมพิวเตอร์ IBM ไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกัน แต่ต่อมาครับทางนาซากำลังพบปัญหาใหญ่ เนื่องจากพบว่ายานบินมีปัญหาเกี่ยวกับแผ่นกันความร้อนนั่นเองครับผม ซึ่งอาจทำให้ยานนั้นลุกไหม้ในชั้นบรรยากาศตอนลงมาสู่พื้นโลกก็เป็นได้ ทุกคนเลยรอดูกันอย่างใจจดใจจ่อทีเดียว ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนักบินก็รายงานว่า ตอนนี้ได้ถึงจุดองศาของการลงชั้นบรรยากาศของโลกแล้ว ก็ได้แต่หวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย แต่เขารู้สึกว่าพื้นยานมันร้อนมากๆเพราะจะว่าไปตอนนี้ยานได้ลงสู่โลกในรูปแบบของการลุกติดไฟไหม้ไปทั่วลำแล้วก็ว่าได้ ไม่นานครับคลื่นสัญญาณก็หายไป เพียงแค่อึดใจ นักบินก็ติดต่อกลับมารอผมอยู่ใช่ไหม ผมเลยอยากว่ายน้ำทะเลเต็มที่แล้วเรียกเอาทุกคนร่ำร้องดีใจ ที่สามารถกลับสู่โลกได้อย่างสำเร็จและสวยงามมากๆฮันเองนั้นเลยหันไปขอบคุณแคทเธอรีนครับว่าถ้าไม่ได้เธองานนี้คงไม่สำเร็จ จากนั้นรัฐบาลก็นำนักบินนะครับขึ้นรถแห่วิ่งรอบเมืองกับความสำเร็จไปอีกขั้นของนาซานั่นเองครับ และหลังจากนั้นไม่นานแมรี่ก็ศึกษาจบเป็นนักศึกษาผิวสีคนแรกของโลก ที่เรียนมหาวิทยาลัยทางด้านวิศวกรรม ส่วนโดโรธีครับก็เป็นหัวหน้าฝ่ายชำนาญการด้านคอมพิวเตอร์ให้กับนาซาส่วนแคทเธอรีนเองนั้น เธอได้กลับมานั่งทำงานให้กับฮันอีกครั้งหนึ่งและหนังก็เป็นอันจบไปนั่นเองครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับภาพยนตร์ที่อิงประวัติศาสตร์ในเรื่องทีมเงาอัจฉริยะ หนังดีมากๆ สนุกมากเลยครับผม หากชอบฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ